เฒ่าวัยดึกโชคร้ายถูกรถยนต์ชนเสียชีวิตกลางดึก หลังขับรถจักรยานยนต์ตกหลุมเสียหลัก ถูกรถเหยียบซ้ำ ด้านนักท่องเที่ยวต่างชาติฝืนเล่นน้ำขณะคลื่นลมแรง กู้ภัยนักท่องเที่ยวช่วยรอดหวุดหวิด ส่วนปลัดคลองใหญ่ย้ำขั้นตอนการรับแรงงานกัมพูชาหลัง 3 วันมีแค่ 3 คน และสารธรรมวันอาทิตย์กับพระศักดาสุนทโร ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
ลุงวัย 60 ปีขี่รถจักรยานยนต์ไปรับภรรยา มองไม่เห็นกิ่งไม้ตกริมถนน เหยียบกิ่งไม้เสียหลักล้ม กระเด็นตกถนนก่อนถูกรถยนต์ที่วิ่งมาเหยียบซ้ำเสียชีวิตคาที่ เมื่อคืนนี้เวลา 2:30 น.ร้อยตำรวจโทยอดพรหมอินไทย ร้อยเวรสภ.ไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถเหยียบคนเสียชีวิตที่บริเวณหมู่ 2 บ้านห้วงโสม ใกล้กับสะพานคลองหลอด ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พบร่างผู้เสียชีวิต ทราบชื่อคือนายช้างหอยสังอายุ 60 ปี อยู่บ้านเลขที่ 56 หมู่ 2 ตำบลแม่รูด อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด นอนเสียชีวิตอยู่กลางถนน สภาพร่างแหลกเละ ไส้แตกกระจายเต็มพื้นถนน สาเหตุมาจากถูกรถยนต์ทับ ในเวลาต่อมาภรรยาและลูกสาวของนายช้างเดินทางมายังที่เกิดเหตุ เมื่อพบร่างก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ ซึ่งภรรยาของนายช้างระบุว่า นายช้างกำลังจะขับรถออกจากบ้านพัก เพื่อรับตนเองที่บ้านลูกสาวที่อยู่ไม่ไกลกันมากนัก ซึ่งตนรออยู่นานไม่เห็นนายช้างมา กระทั่งมีเพื่อนบ้านที่รู้จักโทรไปแจ้งว่านายช้างเสียชีวิตแล้วเพราะอุบัติเหตุ ทั้งนี้จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุ พบมีกิ่งไม้ขนาดใหญ่ตกอยู่ริมถนน คาดว่านายช้างน่าจะขี่รถจักรยานยนต์ตามมาตามเส้นทางดังกล่าว แต่เนื่องจากบริเวณนั้นไม่มีไฟส่องสว่าง ทำให้นายช้างอาจมองไม่เห็นกิ่งไม้ที่พาดอยู่ จึงเหยียบจนทำให้รถเสียหลัก ก่อนที่นายช้างจะกระเด็นไปคนละทิศละทาง และโชคร้าย ที่มีรถวิ่งตามมาและเหยียบร่างของนายช้างจนเสียชีวิต ก่อนที่คนขับรถจะหลบหนีไปกับความมืด อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่และชาวบ้านได้ช่วยกันตามหารถจักรยานยนต์ของนายช้างนานประมาณ 30 นาที ซึ่งพบรถจักรยานยนต์กระเด็นเข้าไปในป่าข้างทางอีกฟากของรถ ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave 100 สีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียนกไก่ชชิงพพาน 507 ตราด ซึ่งรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อย นักท่องเที่ยวต่างชาติเกือบสังเวยชีวิตที่หาดเกาะช้าง หลังลงเล่นน้ำแล้วถูกคลื่นซัดจมหายต่อหน้าเพื่อน เวลาประมาณ 15 นาฬิกาวันที่ 28 มิถุนายน 2557 ที่บริเวณบ้านมาบค้างคาว ตำบลเกาะช้าง อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด ที่หน้าหาดโรงแรมเนเจอร์บีชรีสอร์ท ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศจำนวนกว่า 5 คนลงเล่นน้ำทะเล ในขณะที่มีคลื่นลมแรง และทางโรงแรมได้ติดธงแดง เพื่อเตือนนักท่องเที่ยวห้ามลงเล่นน้ำ แต่ปรากฏว่านักท่องเที่ยวไม่เชื่อฟังและลงเล่นน้ำ ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวผู้หญิงว่ายน้ำออกไป และถูกคลื่นซัดจมหายไปต่อหน้าเพื่อน จึงได้ร้องให้เจ้าหน้าที่โรงแรมทราบ ซึ่งประสานกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อยู่บริเวณใกล้เคียงให้เดินทางมาช่วย ระหว่างนั้นเพื่อนของหญิงสาวที่จมน้ำได้นำเรือคายักออกไปช่วยกระทั่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเกาะช้างเดินทางมาถึง และนำเชือกโยนไปให้หญิงสาวก่อนที่จะหมดแรง ซึ่งสามารถนำเชือกส่งให้ได้ จากเพื่อนชาวต่างประเทศด้วยกัน จากนั้นช่วยกันดึงขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย แต่มีอาการสำลักน้ำและอ่อนแรงจึงนำตัวส่งคลินิกเกาะช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเพื่อปฐมพยาบาลจนอาการปลอดภัยแล้ว สำหรับการช่วยเหลือในครั้งนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเกาะช้างชื่อแดนนี่อภิญญาได้บันทึกภาพไว้ได้และนำมาเผยแพร่เพื่อขอบคุณนักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่โรงแรมและกู้ภัยที่ได้ช่วยเหลือ ด้านนายพีระเอี่ยมสุนทรในอำเภอเกาะช้างกล่าวว่าได้รับจากลูกน้อง ด้านนายพีระเอี่ยมสุนทรนายอำเภอเกาะช้างกล่าวว่าได้รับเรื่องจากลูกน้องเมื่อ1 ชั่วโมงที่ผ่านมาซึ่งการเกิดเหตุในครั้งนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกแต่ในเดือนนี้เกิดขึ้นมาแล้วถึง3 ครั้ง ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2557 ที่หาดทรายขาว และสามารถช่วยเหลือได้ต่อมาในวันที่ 14 มิถุนายน 2557 เวลา 10:26 น.ศูนย์วิทยุกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดเขตอำเภอเกาะช้างได้ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจมน้ำที่บริเวณหน้าหาดทรายขาวซึ่งนายสมชายนาสมใจอยู่ที่ตำบลหนองหิง อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์จมน้ำและเมื่อมาช่วยแล้วพบว่านอนหมดสติอยู่บนบริเวณหน้าหาดจึงทำการเข้าตรวจชีพจรและได้ทำ CPR แต่ไม่สามารถช่วยเหลือได้และเสียชีวิตในเวลาต่อมา วันที่ 3 ของการเปิดศูนย์ประสานการรับแรงงานต่างด้าวกลับเข้าทำงานเงียบเหงาไม่มีแรงงานหรือนายจ้างมาติดต่อ พันตำรวจตรีวิชิตวิจิตรหงษ์สารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตราดเปิดเผยว่าหลังการเปิดศูนย์ประสานงานการรับแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชากลับเข้าทำงานในพื้นที่จังหวัดตราดตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายน 2557 เป็นต้นมาจนถึงบัดนี้เป็นวันที่ 3 แล้ว ปรากฏว่ามีนายจ้างมารับตัวแรงงานไปทำงานแล้ว 3 คนเป็นชาย 2 คนหญิง 1 คนอย่างไรก็ตามล่าสุดเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2557 ที่ผ่านมายังไม่มีนายจ้างหรือแรงงานมาติดต่อเพิ่มเติมแต่อย่างใด สำหรับปัญหาเรื่องที่ฝั่งตรวจคนเข้าเมืองกัมพูชาไม่ยอมให้แรงงานเข้ามายังฝั่งประเทศไทยด้านอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนั้น เนื่องจากขาดเอกสารพาสปอร์ต ทางทหารฝ่ายไทยโดยพลเรือตรี นพพรวุฒิรณฤทธิ์รองผบ.กปช.จต.ได้แจ้งไปยังคณะทำงานของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เพื่อขอให้ประสานงานในระดับต่อไป
ท่องเที่ยวที่เกาะกูด หรือจะพักผ่อนที่เกาะกูด แวะพักที่สวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปาสวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปาเรามีบ้านพักทรงไทย และบ้านพักสไตล์บาหลี พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันสวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปาอยู่บ้านคลองมากติดต่อห้องพักที่หมายเลขโทรศัพท์ 081-564-1472 และ 034-217-042
ขอความเจริญในธรรมท่านสาธุชนผู้ชมรายการทุกท่าน ช่วงนี้คงจะเป็นช่วงในพรรษามั้ง นะเทปนี้ 2-3 เทปก่อนก็ก่อนเข้าพรรษา วันนี้เรื่องที่จะพูดเนี่ยอยากพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ความไม่ดี แต่มันดี มันไม่ดีแต่มันดีลองฟังนะโยมนะ <laughs> คืออาตมาก็บางทีพูดไปมันก็ยังงงๆตัวเองเหมือนกัน เดี๋ยวยังไม่ได้ฉันข้าวด้วยเนี่ยโมโหหิวนะเนี่ย นะมาแต่เช้า เรื่องของ นักศึกษา จบเนี่ยที่ม.รำไพเนี่ย พระอาจารย์หนูไม่รักพ่อ หนูเกลียดพ่อ มันทำตามยังไข่ห่านใช่นะ หนูเกลียดพ่อ เอามันจะไปเกลียดพ่อทำไมพ่อขี้เมาไม่ชอบเกลียด ไอ้นี่แกจบหรือยังเนี่ย จบแล้วค่ะ เอกคณิตเป็นครู แต่หนูเกลียดพ่อเกลียดทำไมพ่อขี้เมา ก็บอกกับมันบอกนี่ไอ้หนูเนี่ยปากซอยบ้านแกเนี่ยไอ้วินมอเตอร์ไซค์เนี่ย 8-9 คนเนี่ย ดูหน้าตาหื่นๆทั้งนั้นน่ะสักยันต์กันเต็มตัวเนี่ยหนวดเคราลุงลังแกก็สาวก็สวยนะเนี่ยเดินลงจากรถทุกวันเนี่ยเข้ามาบ้านเนี่ย เคยสังเกตไหมไอ้วินมอเตอร์ไซค์มันเคยแซวแกไหมไอ้สาว นะบอกไอ้สาวเล็กมันเคยแซวแกไหม ไม่เคยแซวหนูก็ยังงงทำไมวินมอเตอร์ไซค์ไม่เคยแซวหนูเลย ก็บอกว่า แกไม่รู้แต่ฉันรู้ พระรู้ว่าไง อ้าวไปถามมันแล้วถามวินมอเตอร์ไซค์นี่ไอ้วินมอเตอร์ไซค์ ไอ้สาวคนนี้หน้าตาดิบดีนะมันเข้าบ้านมันทุกวัน เคยแซวมันบ้างไหม วินมอเตอร์ไซค์มาตอบทุกคน ใครจะไปกล้าท่านไม่เคยหรอกท่าน ไปแซวมันได้ยังไงพ่อมันเมาชิบหายเลยท่าน ไม่ใช่เมาธรรมดานะเมาชิบหายเลยนะท่าน แล้วถ้ามันเมามาแล้วไปแซวลูกมันไปลวนลามลูกมันนะ <laughs> เมาขึ้นมาแล้วท่านมันไม่ได้เว้นไว้มันไม่ได้ไว้หน้าใครนะท่านมันยิงตายทั้งวินนะท่าน ก็เลยบอกเนี่ยที่แกรอดมาได้เนี่ยไม่ถูกมันจับขึงพืชข้างทางเนี่ย รุมโทรมเนี่ย 8-9 คนไอ้หื่นๆเนี่ย เพราะพ่อแกนั้นน่ะ พ่อขี้เมาก็มีประโยชน์บางทีก็ดูแลปกป้องลูกสาวได้ดีกว่า พ่อไม่เมาซะด้วยซ้ำนะ เอางั้นแสดงว่า ขี้เมาดีใช่ไหมพระ ไม่ดี แต่แกต้องคิดให้ดี ไม่ดีแต่ต้องคิดให้มันดี อ่ะงั้นหนูรักพ่อ เปลี่ยนความคิดมันได้ แต่หนูเกลียดแม่ นี่แกเกลียดทั้งตระกูลหรือเปล่าเนี่ย หนูเกลียดแม่ก็แล้วกัน เด็กมันบอกเกลียดแม่ทำไมเกลียดแม่ลูก แม่ชอบเล่นไพ่ไม่ดีการพนัน แกจบอะไรนะ เอกคณิต เกียรตินิยมอันดับ2นะเกรดเฉลี่ย3ปลายๆทำไมแกเก่งคณิตเก่งเลข ก็ แม่ให้เข้าบ่อนช่วยนั่งนับแต้มตั้งแต่เด็ก มันเก่งคณิตเพราะแม่ช่วยให้ช่วยนั่งนับแต้มท่าน ก็เลยบอกเอ้านี่แม่แกก็มีความดีเนี่ยเป็นวิชาชีพเนี่ยเข้าโรงเรียนไหนเขาต้องการนะเอกคณิตศาสตร์เนี่ยไม่ต้องไปง้อเขาเลย อยู่กับที่เดี๋ยวเขาก็มาอ้อนวอนกราบกรานให้ไปเป็นครู สอนเอกคณิตหายาก นี่ฝีมือแม่แกนั้นน่ะ เอาพระงั้นแสดงว่าเล่นการพนันเล่นไพ่ดีไม่ดี แต่แกต้องมองให้มันดี ทุกอย่างในโลกหามุมให้มอง เห็นเขาทำเอาเยี่ยงแต่อย่าเอาอย่าง นะบางทีมันก็ต้องกลับมุมคิดนะท่านเมื่อให้เขาเลิกไม่ได้บางทีมันติดมาแล้วนะฮะ มันอยู่ในสันดานลึกๆแล้วจะไปชวนแก้กันวันสองวันนี่อย่าหวังเลยท่านไม่มีทางพระเก่งขนาดไหนไปชวนให้คนเลิกเหล้าเลิกสูบบุหรี่เลิกเล่นการพนันเอาเถอะ เดี๋ยวก็โดนไล่เตะกันวิ่งกลับวัดไม่ทันนะท่าน บางทีเนี่ยชวนไม่ได้ แต่ก็ต้องคือถ้าคุณทำดีได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น นะสังคมมันก็พออยู่ได้แต่ถ้าเลิกได้ก็ดีไม่ติดได้ก็ดีนั่นแหละคือดีที่สุด ท่านทั้งหลาย เราอยู่ในสังคมเดียวกัน ความรักความสามัคคีและมองคนให้ดีบ้าง อย่ามองด้วยหางตา ตั้งใจเรียนนะลูก ขยันนะลูก ซื่อสัตย์นะลูกประหยัดนะลูกทำดีนะลูกตั้งใจเรียนให้ฉลาดฉลาดนะลูกอย่าให้แพ้ลูกอีนางนั่น อย่าให้มันมีอีนางนั่นได้ไหมท่าน สังคมตั้งใจเรียนนะลูกดีนะลูกดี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 ให้มันดีไปอย่าให้มันแพ้อีนางนั่น เสียหาย ฉะนั้นสาธุชนทุกท่าน ขอทุกท่านจง มองมุมดีให้เจอลูกสนุกเกอร์กลมๆมันยังนั่งเล็งเหลี่ยมกันทั้งวันเลยท่านนั่งเล็งเหลี่ยมมันหาเหลี่ยมสนุกเกอร์ มันมีที่ไหนเหลี่ยมสนุกเกอร์แต่มันหาเจอมันเป็นแชมป์โลกเพราะมันหาเหลี่ยมสนุกเกอร์เจอ หาเหลี่ยมที่ดีให้เจอและท่านจะมีความสุขเจริญพร
ตราด FC บุกเชียงใหม่ได้ประตูแรกขึ้นนำจบเกมพ่าย1-2 การแข่งขันฟุตบอล ดิวิชั่น 1 นัดแรกของเลกที่ 2 ประจำวันที่ 18 มิถุนายน 2557 เวลา 18 นาฬิกาที่สนามสมโภช 700 ปี เจ้าถิ่นพยัคฆ์ล้านนา เชียงใหม่ FC ทีมอันดับที่ 9 ของตาราง เปิดบ้านรับการมาเยือนของตราด FC ทีมอันดับที่ 16 ผลงานนัดล่าสุดทั้งสองทีมเจ้าถิ่น เชียงใหม่ FC บุกไปแพ้ BBCU FC 3-1 ด้านทีมเยือนตราด FC บุกไปแพ้ขอนแก่น FC 2-1 เจ้าถิ่นเชียงใหม่ FC วันนี้ไม่มีแองเจโร มาชูก้าที่ติดโทษแบน ส่วนผู้เล่นที่เสริมทัพเข้ามาใหม่ ประเดิมลงสนามเกมแรก ทั้งพิพัฒน์ต้นกัญญา และมาติอัสเลซิโอ ลงขับคู่ล่าตะข่าย ด้านทีมเยือนตราด FC ไม่มีแคนดัสจัดดีโอซิง กองหน้าที่ติดโทษแบนเช่นเดียวกัน ส่วนผู้เล่นอื่นๆ พร้อมลงสนาม นำโดยอภิวัฒน์เพลงประโคน สถาพรแดงสีและลาบี้คาสเตียตี้ เริ่มต้นเกมการแข่งขันเป็นกองเชียร์ทีมเยือนที่ได้เฮก่อนนาทีที่ 7 เมื่อเกริกพงษ์บุญสิทธิ์ ขึ้นบอลมาทางด้านขวาก่อนจะเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษ เข้าศีรษะของสถาพร แดงทองมงเข้าประตูไปทำให้เปิดเกมนำไปก่อน1-0 ถัดมาเพียง 2 นาทีในนาทีที่ 9 เจ้าถิ่นได้ประตูตีเสมอจากจังหวะ ลูกเตะมุมของสุภพร พรหมพินิจเปิดลูกเตะมุมทางด้านขวาเข้ามาให้มาติอัส เรซิโอ ขึ้นหม่งคนเดียวโล่งๆเป็นประตูตีเสมอ1-0 และเป็นประตูแรกของเจ้าตัวในเสื้อเชียงใหม่ FC เจ้าถิ่นพลิกกลับมานำได้สำเร็จในนาทีที่ 12 จากจังหวะที่วิชากรนพรัตน์ขึ้นมาจากทางซ้ายก่อนที่จะเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษให้กับมัสติอัสเรซิโอที่อยู่ทางเสาสองขึ้นมงย้อนไปทางเสาแรกเข้าประตูไปทำให้นำไป2-1 ช่วงท้ายเกมทีมเยือนได้ลุ้นประตูตีเสมอในนาทีที่ 41 จากลูกฟรีคิกระยะประมาณ 25 หลา ราบี้คาเซียดีวิ่งเข้ามายิงด้วยเท้าขวาบอลพุ่งเหินข้ามกำแพงออกไปแบบได้ลุ้นจบครึ่งแรกเจ้าถิ่นขึ้นนำอยู่2-1 เริ่มต้นเกมในครึ่งหลังทีมเยือนได้ลุ้นประตูตีเสมอในนาทีที่ 48 จากลูกฟรีคิกกลางประตูระยะประมาณ 25 หลาซึ่งประถมชัยเสือสกุลวิ่งเข้ามาปั่นด้วยเท้าขวาบอลข้ามกำแพงเกือบเสียบเสาแรกแต่ไม่ผ่านมือสมพรยศผู้รักษาประตูเจ้าถิ่นปัดออกหลังไปได้อย่างหวุดหวิดนาทีที่ 76 ทีมเยือนพลาดโอกาสทำประตูตีเสมอจากจังหวัดที่สาพรแดงสีเปิดบอลเข้าไปที่เสาสองให้กับอภิวัฒน์เพ็งประโคนวอลเล่ด้วยเท้าซ้าย ไม่บอลพุ่งเหินข้ามคานออกไปนิดเดียว นาทีที่ 84 เจ้าถิ่นเกือบได้ประตูหนีห่างออกไปจากจังหวะที่สุภพรได้จังหวะสับไกลนอกกรอบเขตโทษบอลพุ่งหลุดเสาแรกไปอย่างหวุดหวิดหมดเวลาการแข่งขัน เจ้าถิ่นเชียงใหม่ FC เอาชนะตราด FC 2-1 ขณะที่บรรยากาศที่โรงภาพยนตร์ TK Park จังหวัดตราด ที่นายวิเชียร ทรัพย์เจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดและประธานที่ปรึกษาสโมสรตราด FC ได้ทำการติดตั้งจานดาวเทียมของทรูเพื่อถ่ายทอดสัญญาณการแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันนัดเปิดเลกของฤดูกาลระหว่างเชียงใหม่ FC และตราด FC โดยได้มีการประชาสัมพันธ์ผ่านหน้า Facebook และแจ้งกันระหว่างแฟนบอล ปรากฏว่ามีชาวตราดแห่เชียร์ล้นโรงภาพยนตร์ ซึ่งบรรยากาศนั้นเป็นไปด้วยความสนุกสนาน แม้ตราด FC จะแพ้เชียงใหม่1-2 ก็ตาม
โอ้พวกผมอ่ะมันโดนมาแล้วทั้งนั้นอ่ะไอ้พวกเฮงซวย ไอ้พวกไร้สาระ ไอ้พวกไม่เคยทำประโยชน์เลยให้กับสังคม วันๆอ่ะเอาแต่ซิ่งรถ ก็สมควรแล้วแหละที่จะโดนตำรวจสอยเข้าสักวันอ่ะ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับ ก็คนที่มันน่าจะโดนไล่ล่าบนท้องถนนน่ะ วันนี้จะมีโอกาสมาถ่ายทอดประสบการณ์ซิ่งรถให้ตำรวจไล่ล่าอาชญากร มันจึงไม่ใช่เรื่องไร้สาระอีกต่อไป เพราะมีคนที่มองเห็นคุณค่า และเชื่อว่าพวกผมอ่ะเป็นได้มากกว่านั้น แม่ง ใครจะเชื่อ ทูนรถดริฟต์
RSU Drift Team นักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตผู้ฝึกสอนดริฟต์รถให้กับตำรวจชุดคอมมานโด
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา แล้วพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
เอ๊ะอ้าว เฮ้ย นี่มันก็6 โมงกว่าแล้ว ทำไมดวงอาทิตย์ยังไม่โผล่หน้ามาอีกอะขี้เซาจริงๆเลยอะ อ้าวมิสเตอร์บี
อ้าวโต้งสบายดีไหมเช้าๆอย่างเนี้ยมาทานข้าวด้วยกันก่อนสิ
อืม จะดีเหรอ เฮ้ย
ดีสิ มิสเตอร์บีบอกว่าอาหารเช้าเป็นเรื่องสำคัญที่ลืมไม่ได้นะ
ใช่เพราะอาหารเช้าช่วยให้ร่างกายและสมองพร้อมทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและยังช่วยป้องกันโรคต่างๆได้อีกด้วย อ้าวดวงอาทิตย์เขาอิ่มแล้วอ่ะพร้อมทำงานได้แล้วโต้งล่ะยังจะขันอยู่เปล่า
เฮ้ย ขันสิ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719